ถ่ายเลยนะคะก็อีกหนึ่งรอบก็จะเป็นช่วงเวลา 15 นาฬิกานะคะ บอก ของเพื่อนนะคะเดินมาด้านหน้าด้วยนะคะ มีน้องๆหลายๆคนกำลังติดตามของเพื่อนของเรานะคะว่าเป็นพี่น้องธรณีนะคะ พี่ศิริจะเข้าไปข้างในอีกหนึ่งรอบค่ะ ไปดูที่ของพี่ได้นะคะเพราะว่ามี ส่วนของไดโนเสาร์ที่บริเวณของที่ระลึกด้วยนะคะ ลองนะคะในยุคจูราสสิกนะคะยุคจูราสสิกก็คือยุคที่มีไดโนเสาร์เยอะที่สุดนะคะและความแข็งแรงมากบางท่านอาจจะติดตามในส่วนของภาพยนตร์ Jurassic Park Jurassic World นะคะนี่แหละค่ะเขาเรียกว่ายุคจูราสสิกนะคะยุคที่มีการ ขยายพันธุ์และการเติบโตแล้วก็เป็นยุคที่รุ่งเรืองของไดโนเสาร์มากที่สุดนะคะ ส่วนด้านในของ เอเชียนะคะซึ่งมีทางญี่ปุ่นจีนนะคะประเทศไทยเองรวมถึงในส่วนของโครงกระดูก